เป็นภาพชินตาของแฟนคลับช่วงนี้นะคะ ที่บรรดาซุปตาสีขาจากเพจหมาวัดสาธุ เขาจะนอนเล่นพักผ่อนกันสบายๆค่ะ อยู่ที่หน้ากุฏิหลวงพ่อหลวงพี่ณรงค์นะคะ โกวิทโธค่ะ วัดสิรินธรเทพรัตนารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเพราะว่าช่วงหลังมานี้เนี่ยหลวงพี่ไม่ได้พาไปเดินบิณฑบาตยามเช้าเหมือนเมื่อก่อนค่ะ เนื่องจากหลายตัวเขาอายุมากขึ้นก็เริ่มป่วยไปตามวัยหลวงพี่ก็เลยเกรงใจแฟนคลับนะคะที่มารอให้อาหารตอนเช้า เพราะว่าหลายตัวเนี่ยต้องระวังค่ะจะกินอะไรจะตามใจให้แบบเดิมไม่ได้แล้ว อย่างเจ้ากุหลาบค่ะสุนัขพันธุ์พิทบูนะคะวัยประมาณ 12 ปี แฟนคลับเขาช่วยกันส่งกำลังใจแล้วก็ลงขันช่วยค่ารักษาหลักแสนค่ะ เพราะว่าหลายโรครุมเร้านะโรคไตตับอักเสบหัวใจโต จนต้องแอดมิดร่วม 2 สัปดาห์ ป่วยแค่ไหนดูได้จากยานะคะเมื่อสักครู่เห็นเป็นกองเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีเจ้าใบบุญนะคะเกรดเดนค่ะตัวใหญ่ค่ะป่วยเป็นโรคไตต้องฉีดน้ำเกลือรักษาทุกวันก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
ของเขาคนเดียว ป้อนกุหลาบหนึ่งมื้อเหมือนยาสำหรับตัวอื่น1อาทิตย์ เพราะว่าเน้นไปทางการบำรุง จ้ะ จะมียาดูแลระบบภายในของเขาเยอะจ้ะอย่างเงี้ยจะเยอะมากเยอะมากอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเทออกมาก็คือเต็มโต๊ะอะ อย่างเงี้ยจ้ะถ้าเทออกมาคือเต็มโต๊ะเลยเนี่ยจะเยอะมากเลย ใบบุญใบบุญนี่คือ หลวงพี่เองจะต้องเป็นหมอซะเอง ต้องเจาะหลังให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังเพราะว่าการไปหาหมอการเดินทางเนี่ยไม่สะดวกหรือไซส์ใบบุญอย่างเงี้ยฝากไว้ไม่ได้แล้วมันต้องรักษาระยะยาว จะก็เลยต้องเรียนรู้ที่จะทำด้วยตนเอง
แม้จะเป็นเพจหมาวัดที่เรื่องราวเบื้องหลังความแสนรู้น่ารักของสุนัขแต่ละตัวนั้นน่าสะเทือนใจนะคะ มีทั้งถูกทอดทิ้งโดนทำร้ายกันมาสารพัดรูปแบบ แต่ว่าเพจหมาวัดสาธุก็มีมุมน่ารักน่ารักของสุนัขให้เห็นตลอดค่ะ 4 ปีที่ทำมาจะมีผู้ติดตามกว่า 400,000 คนนะคะ และทำให้พื้นที่ออนไลน์ตรงนี้กลายเป็นศูนย์กลางส่งต่อความช่วยเหลือให้กับสัตว์จรและถูกทิ้ง ยิ่งช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้ค่ะ ทั้งหลวงพี่ณรงค์และคุณขวัญอัจจิมาเงินลำยองแอดมินเพจบอกเลยค่ะว่าพอคนอยู่ยากหมาก็ลำบากไปด้วย ช่วงนี้จึงมีคนขอความช่วยเหลือเข้ามามากกว่าปกติค่ะ
ช่วงสถานการณ์โควิดอาจจะคนก็ตกงานนั่นแหละ จ้ะก็ มันก็เป็นผลกระทบอะนะ ตกงานก็แม้แต่เจ้าของก็ยังหาอาหารทานไม่ได้อย่างเงี้ยจ้ะ วัดอย่างอาตมาเองก็จะมีการแบ่งปันอาหารไปบางส่วนแหละแล้วน้องหมาก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราก็ต้องช่วยอะช่วยบางเคสช่วยทั้งคนช่วยทั้งน้องหมาแหละจ้ะ ไอ้รับมาเลี้ยงเลยเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเจรจากันน่ะ จะไม่ค่อยที่จะรับมาเลยอะจะยกเว้นแต่ว่าพิการจริงๆแล้วไปไหนไม่ได้จริงๆอย่างเช่นเจ้าดำอย่างเงี้ยจ้ะหรือมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ย อ่านั่งลงนั่งลงนั่งลงอ่านั่งลงนั่งลง อ่า จะไม่ค่อยรับมาอย่างเช่นเคสที่ถูกรถชนล่าสุดเนี่ยจะเราก็จะเจรจากันว่าจะ ช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายนะแต่ว่าให้รับนี่คงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ประชากรในวัดก็เยอะแล้ว
ช่วงนี้หลวงพี่ณรงค์บอกว่าพอมีเวลามากขึ้นนะคะ เพราะว่าโรงเรียนปิดค่ะไม่ได้ไปสอนหนังสือที่โรงเรียนช่วงเช้า เลยเป็นโอกาสให้ได้ดูแลสุนัขที่ป่วยหนักเต็มที่กว่าเดิมนะคะ ตอนนี้มีสุนัขที่เลี้ยงไว้เองร่วม 10 ตัวค่ะ แต่มีแผนต้องแบ่งสักครึ่งหนึ่งไปให้ทางบ้านช่วยเลี้ยง เพราะว่าที่วัดเองมีทั้งหมาป่วยเรื้อรัง อย่างเจ้ามอเตอร์เวย์ที่เป็นแผลกดทับผ่าตัดมาหลายครั้งก็ไม่หายต้องทำแผลกันทุกวันแบบนี้ตลอด 8 ปีที่รับมาเลี้ยงค่ะ และปัญหาใหญ่ก็คือยังมีคนนำหมามาปล่อยวัดนะคะ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยมีสุนัขพ่อแม่ลูกถูกทิ้ง ตัวหนึ่งโดนรถชนตายค่ะ โชคดีที่ตัวลูกมีคนช่วยไปรับเลี้ยง อีกตัวจึงต้องอยู่วัดไปก่อนค่ะ หลวงพี่บอกว่าก็ช่วยเท่าที่ทำได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ภาระตรงนี้ท่านเองก็ใช้ทุนส่วนตัวดูแลค่ะ